อ่ะวันนี้จะบอก เทคนิคการ modify เล็กๆน้อยๆมาครับ บางทีเราเจอน็อตที่เขาทำ ทำเกลียวมาแล้วอะทำให้ยากต่อการขัน หรือว่าน็อตที่แบบ อยู่ไกลร้านอะไรลูกลูกค้าต้นทุนน้อยอะไรเงี้ยครับ หรือน็อตไซส์พิเศษ มันทำให้เราขันลำบากนะครับ ที่ผมทำประจำก็คือ นี่สมมติตัวนี้นะครับ นี้ยี่สิบสี่นะครับ ประมาณนั้นผมก็จะเอาตัวนี้เบอร์สิบ สิบเจ็ดเนี่ย ต่อวางตรงนี้แล้วก็เชื่อม ล็อก เนี่ยแล้วเราจะขันก็จะสบายขึ้น และบางตัวก็หากเบอร์สิบเจ็ดมาเราจะเอา ตัวเมียเบอร์สิบสี่ใส่ก็ได้ครับเอาวางอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็ขันเชื่อมไปเลย แล้วทีนี้ก็ สบายครับ จบงานของเราได้สบายถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรมาก็สบายเลย ลองไปใช้กันดูนะครับ อ่ะ เราเชื่อมเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ จับไม่ได้นะ เนี่ยเบอร์สิบเจ็ดก็วางตรงนี้ได้เลย เบอร์สิบเจ็ดหายไปไหนแล้ว อ่ะ พลิก